สวัสดีครับกับผม เอส Gamer นะฮะนี่ผมจะมาลง Chaos กันนะครับใน tier สาม ซึ่งตอนแรกผมตอนนี้ผมเวลพันร้อยใช่ไหมผมทำ quest เมืองนี้เสร็จหมดแล้วเมืองที่เป็นแบบว่าปลด tier สามเนี่ยเมือง Punika แล้วจะมาลงเลเวลหนึ่ง เพื่อเขียนว่า star เวลสองเวล พันสามร้อยสิบ ก็เป็น star เหมือนกันแล้วก็ moon moon แล้วก็ sun ซึ่งอันนี้ก็คือเวลพันกว่ายาวไกลเหลือเกินกว่าเราจะไปถึงนะ เฮ้ยแต่มันเฮ้ยแต่มันมันดีนะเนี่ยมันสามารถได้อาวุธ แรแล้วก็ สีทองตรงนี้เลยว่ะ มันต่างจากอันที่เราต้องไปตรงลงอะไรยากๆโอเคเราจะมาดูว่ามันจะยากแค่ไหน ได้หินมานี่อาจจะยังไม่ยังไม่ตีนะเอาไปขายเราจะใช้หินฟรีตีแทนที่เรามีอยู่พันกว่าก้อนแล้วเราจะไปตับหินฟรีทำ quest ส่วนหิน drop เงี้ยขายได้เราขาย โอเคลองโซโล่เลย ว่าจะผ่านหรือไม่หรือจะ dead สมอลเล่แต่เราสามารถชุบชีวิตได้แหละดูจากทรงแล้ว แล้วก็คงไม่น่ายากเท่าไหร่ โอ้ เจอกับไดโนเสาร์สีม่วงนะฮะถึงตัวเราเอง โอ้ยแมงมุมเต็มเต็มกราฟโอ้ยตีแรงนะเนี่ยเอาจริง โอเค อุ้ยได้หินนะโอ้โหได้เยอะได้เยอะได้เยอะรวยรวยรวย ผมบอกเลยแต่ถ้าเราได้ดันโบนัสพิเศษเนี่ยมันลุ้นเลยว่าจะได้อะไรดีๆ อ่าโคตรมันบอกเลยว่า Chaos เกมนี้เป็นอะไรที่สุดยอดสุดแล้ว แต่ตอนนี้เรา tier สาม quest แล้วก็หมดแล้วไม่มีอะไรเราทำแล้ว เราต้อง up เวลไปเรื่อยๆแล้วก็ พี วี พี แต่เราไม่ พี วี พี อยู่แล้วเราเอาของไปขาย เราจะ up เวลให้แค่ไปดันใหม่ๆอย่างเดียวเพราะว่า patch ตอนนี้มันตันแค่ tier สามแต่ถ้าต่างประเทศนี่มันไกลมาก โอเค จริงๆถ้าเกิดใครอยากดูว่าหาเงินทองยังไงเกมเนี้ยนะบอกได้นะผมสามารถทำให้ดูได้ ผมมีวิธีอยู่ มันเป็นการปั่นตลาด หรือถ้าใครอยากดูผมก็ทำให้ดูได้ แต่ต้องคอมเมนต์บอกมานะ โอเค เราไปตีบอล ไปยิงบีม เลือดเราหมดไวไป มอนมันเยอะลุมกระทืบเรา แต่ไม่เป็นไรเรามีขวดยาพิเศษอยู่ จะมาเพิ่มเลือดเราเมื่อไหร่ก็ได้ ตัวละครเราจะตีเพิ่มขึ้นแค่ไหนผมอยากรู้แค่นั้น การให้เราได้ของ tier สามมาครอบครอง อุ้ยโดนโดนโดนตัน โดนตึงเลือดเมื่อกี้ มันหายไปแล้ววะ นี่มันไม่ใช่บอสนี่มันเป็นแค่ mini boss อยู่เลย ทำไมมันถึงโหดเหี้ยมขนาดนี้วะ เราต้องเดินไปฆ่า mini boss ตัวนู้นป่าวะ นี่เอ้ยไกลอีกเอาฆ่าพวกนี้กันเปลือง skill มันจะหมดแล้ว เดี๋ยวบอสใหญ่มาเราค่อยใช้ ulti น่าจะไม่ตายง่ายผมบอกเลย นี่เล่นมายังไม่มีของฟ้าตกเลยมั้งหรือมีแล้ววะไม่ได้สังเกต ของ tier สามเอามาให้กูเห็นหน่อยดิ โอเค เนี่ยก็ใส่หินไปเลย ชิปหายละบอส บอสจะมาเล็ง beam แม่นขนาดนี้ อืม ยิงอุ้ยเลือดล้านเดียวเองไม่เยอะเลย ตายห่า ไม่ได้ดันพิเศษด้วยถ้าดันพิเศษมันต้องเป็นสีทองไม่ได้สีเงินธรรมดาไม่มีอะไร อยากได้ดันพิเศษนะได้ทองเยอะดิคุ้ม คุ้มในการเจอ ตัวนี้แล้วก็ใส่อันติไปเพื่อเปิดประตูต่อไป เรียกว่ากำจัดเวลานี่ไงได้ของใหม่มาเยอะเลยโอ้โหเราไปดูทีเดียว ใครบอกไม่ได้ได้มาเต็มกราฟ ลงสองลงให้ดูสองรอบแล้วกันเราจะได้อะไรพิเศษมาบ้าง อันตรงอันติใช้ไปเลยอย่าไปเสียดาย เพื่อความง่าย อันติเราโหดจัดตัวนี้เป็นสายโซโล่ที่โคตรมัน เล่นตัวนี้เล่นมันมากจริง ตีหินแดงเพื่อไปต่อ โอเค แล้วก็ใส่ท่า เอส ที่โคตรโหดโคตรอันตรายเออคำนี้มาแล้วกู ติดติดมาติดมา ท่า เอส ที่แบบว่ารุนแรงเหลือเกิน เกินใจจะทนนะบอกเลย ไปต่อ ตรงนี้มีบอลอีกกระโขงหนึ่ง เพิ่มเลือด อันติเรามาแล้ววะใช้ตรงนี้ป๊บ เดี๋ยวนะอ๋อมัน เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วใครไปปิดมันวะ โอเค ได้อะไรบ้างวะเนี่ย star level หนึ่ง success ได้นี่มันสองร้อยห้าสิบเหรียญ ได้หิน tier สามบวก อู้ vitality หมื่นหนึ่งโคตรเยอะ แต่เราต้องต้องอัพขั้นเพื่อเปลี่ยนสีเลยต้องไปทำตัวเองให้เวลพันสามร้อยสิบก่อนเพื่อไปเวลสอง โอเคเออใช่เราต้องไปเวลสองนี่หว่า โอเคเราเจอคลิปหน้าแล้วกันพันสามร้อยสิบเนี่ย คลิปนี้ก็ประมาณนี้ลงให้ดูเวลพันร้อย โอเคครับชอบไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะถ้าอยากดูวิธีการหาโกก็ลองพิมพ์มาเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ วันนี้ไปแล้วบายฮะ